กราบเรียนท่านประธานและ ท่านคณะกรรมการด้วยความเคารพ กระผมนายมานิตย์ ประธาน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านดงบักทอง ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อ ประเมินรับรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังรายละเอียดต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู หนึ่งจุดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความรัก ความเมตตาต่อผู้เรียน โดยการจัดการเรียนการสอน และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเสมอภาค หนึ่งจุดสอง ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน โดยการปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพครู หนึ่งจุดสาม ข้าพเจ้ามีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ หนึ่งจุดสี่ ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ และ หนึ่งจุดห้า ข้าพเจ้าเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมไทย ด้านที่สอง ด้านความสามารถในการจัดการเรียนการสอน สองจุดหนึ่ง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ด้วยการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท การอบรมพัฒนาต่างๆ สองจุดสอง ข้าพเจ้ามีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการด้วยความบริสุทธิ์ ยุติธรรมและเสมอภาค สองจุดสาม ข้าพเจ้าสร้างองค์ความรู้และวัฒนธรรม ในการพัฒนาองค์กรและพัฒนาวิชาชีพ โดยใช้รูปแบบการสอน ลีฟโมเดล สองจุดสี่ ข้าพเจ้ามีความรู้ความสามารถในการออกแบบ และจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ สองจุดห้า ข้าพเจ้าจัดการเรียน รู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยการยึดหลักการความแตกต่างระหว่างบุคคล สองจุดหก ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่าง สม่ำเสมอ สองจุดเจ็ด มีการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ตรงตามจุดประสงค์ สองจุดแปด ข้าพเจ้ามีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยอ้างอิงระบบของสถานศึกษา สองจุดเก้า มีการจัดบรรยากาศ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความปลอดภัยของผู้เรียน สองจุดหนึ่งศูนย์ มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียนนำไปสังเคราะห์หาแนวทาง โดยการออกเยี่ยมบ้าน ของผู้เรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน สามจุดหนึ่ง ข้าพเจ้า ได้ใช้หลักคุณธรรม หลักนิติธรรมในการปฏิบัติงาน โดยการปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และการ ได้รับ เชิดชูเกียรติเป็นครุชนคนคุณธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามจุดสอง ข้าพเจ้าได้ใช้หลักความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน ด้วยการทำงานที่สุจริตและเปิดเผย สามจุดสาม ข้าพเจ้า ได้ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ด้วยการเปิดโอกาส การรับฟัง และการยอมรับผู้อื่น สามจุดสี่ การใช้หลัก ความคุ้มค่าในการปฏิบัติงานด้วยการใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า และการเพิ่ม มูลค่าของวัสดุในท้องถิ่น สามจุดห้า ข้าพเจ้าได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติงาน โดยการสอนให้เด็กเด็กเรียนรู้ในวิชาการควบคู่ไปกับ การมีคุณธรรม ด้านที่สี่ ด้านผลงานเชิงประจักษ์ จากการปฏิบัติหน้าที่ สี่จุดหนึ่ง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาการงานอาชีพ สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา สี่จุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลาง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครบทั้งแปดประการ สี่จุดสาม ผู้เรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากการแข่งขันวิชาการในระดับศูนย์เครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ สี่จุดสี่ ข้าพเจ้ามีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เช่น รางวัลคุรุสดุดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศครูต้นแบบระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรางวัลโอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้น ท้ายที่สุดนี้ การเป็นครูดีในดวงใจของใครๆ ก็เป็นการดีครับ แต่หากจะดีที่สุด ครูต้องเป็นดวงประทีปส่องทางให้เด็กๆนักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาค ขอขอบพระคุณและ สวัสดีครับ